กราบพระสาวก สามครั้ง ทีนี้นะกราบพระสาวกสามครั้ง เมื่อกราบสามครั้งแล้วพระสาวกก็นำให้ว่า แน่ ว่ายังไงเอาว่าตามให้ พระสาวกนั้นกล่าวถึงพระรัตนตรัยสาม แค่นั้นเอง กล่าวถึงพระรัตนตรัยสามคืออะไร พุทธังธัมมังสังฆัง อ้าว พระสาวกว่านะว่าตามนะอ้าวพุทธังสรณังคัจฉามิว่าตามพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิว่าตามสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังทุติยัมธัมมังทุติยัมสังฆังอ้าวทุติยัมปิสังพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ อ้าวทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเอาว่าตามเพราะว่าตามครบทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิก็เป็นพระแล้วแค่นั้นเอง ไหวไหมแค่นั้นเอง นี่เรียกว่าพระสาวกธรรมหรือพระสาวกบวช นี่มีแค่นี้เองบวชง่ายบวชให้เพราะว่าข้อที่สองนี้ให้พระสาให้กุลบุตรนั้นโกงผมโกงหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะเดินนุ่งผ้าที่นจีวรนี่แหละ เมื่อห่มผ้าแล้วแต่ห่มแต่ยังไงก็รู้ให้กราบเท้าพระสาวกสามครั้งแล้วพระสาวกนำ ให้ว่า นึกถึงพระคุณว่าพระพุทธธรรมพระสงฆ์หรือว่าพระรัตนตรัยสามนั่นเองหรือว่า เรียกว่าไตรสามเรียกว่าติสรณคมนุเนี่ยคือเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนั่นเอง นะเรียกว่าติสรณคมนุบทธรรมทาหรือว่าเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเมื่อว่าจบ ครั้งที่สามนะตติยัมปิสังฆังสรณคัจฉามินี่ก็เป็นพระแล้วเนี่ยบท ในครั้งนี้นี่นะบทครั้งที่สองคือพระสาวกถามคำในแบบนี้นะจำได้ไหมว่าพระสาวกขบวนยังไง